สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิตคืออะไร และคุณจะได้สิ่งนั้นไหมนะคะ มาดูก่อนนะคะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ มากที่สุด ไพ่หกดาบหัวตั้งค่ะ คุณต้องการแก้ปัญหาที่กำลังมีอยู่ตอนนี้ ให้หมดไปให้เร็วที่สุดนะคะ ปัญหานั้นคืออะไรนะคะ ดูจากไพ่น่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องหนี้สินนะคะ ไพ่สองไม้เท้าหัวกลับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานจากแดนไกลหรือต่างประเทศนะคะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนคุยคนรักที่พูดคุยกันแล้วก็หายหน้าหายตาไปค่ะ หรือบล็อกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปัญหาเป็นอะไรได้อีกนะคะ The World ค่ะ คุณเนี่ยต้องการที่จะเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่รู้จักนะคะ มีคนนับหน้าถือตาทั่วโลกเลยต้องการ go inter นะคะ ลองอีกใบนะคะ เพราะว่าดูกันหลายคนก็ความต้องการความปรารถนามีหลายแบบ Chariot ค่ะ คุณต้องการเอาชนะคู่แข่งศัตรูนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะ Seven of Wands ต้องการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานชนะคู่แข่งได้เลื่อนตำแหน่งค่ะ อ่า อีกใบนึงนะคะ ไพ่สามเหรียญต้องการขายที่ดินให้ได้เงินก้อนโตค่ะ ต้องการเงินมาใช้นะคะ อย่างใบแรกมันมีหกดาบเนี่ยอาจจะมีหนี้สินและต้องการเงินไปปิดหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเหล่านั้นไหมนะคะ หลายๆคนที่มาดูคลิปนี้เลยนะคะ อธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหมนะคะ ไพ่ Temperance หัวกลับนะคะ คุณเนี่ยจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานชัยชนะต่อคู่แข่ง คนคุยนะคะ การติดต่อประสานงานเรื่องเงิน การหมดหนี้หมดสินเนี่ยได้แน่นอน เพราะว่า Temperance เป็นไพ่ที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ สิ่งที่คุณทำไว้อะบุญต่างๆที่คุณทำอะย้อนกลับมานะคะ Temperance เป็นไพ่ของการกรวดน้ำทำบุญด้วย คนที่มาดูคลิปนี้เป็นคนที่ชอบทำบุญสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำนะคะ ดังนั้นบุญกุศลที่คุณทำอะส่งให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้นะคะ จูนเข้ากับคุณได้เป็นพลังงานที่คุณสัมผัสได้รับได้แล้ว แล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าใครมีคลื่นพลังงานที่คล้ายคลึงกันนะคะ ให้คุณแชร์กระจายไปให้เขาค่ะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกกดใจกดติดตามอาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ และครอบครัวพวกพ้องของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ